หยดน้ำบนใบไม้ รินลดลงสู่พื้นป่า ก่อเกิดเป็นลำธารเป็นต้นน้ำ
จากเล็ก มารวมกัน รวมเป็น แม่น้ำใหญ่ หล่อเลี้ยงทุกชีวิตได้พึ่งพา
หยดน้ำสร้างพลังงาน เหมือนดัง ใจของเรา สร้างสรรค์ ความดีเพื่อสังคม
ด้วยแรงกายที่ทุ่มเท ด้วยแรงใจ ที่เป็นหนึ่ง วันนี้เราจึงมาพร้อมเพียงกัน
เรามารวมพลัง รวมใจให้เป็นหนึ่ง เราคือพลังงานเพื่อสังคม มาขับเคลื่อนไปด้วยกัน พลังด้วยความจริงใจ อยู่นิ่งเพื่อเมืองไทยด้วยความดี
โรงเรียนบ้านเขาวงจะรับผิดชอบห้องเรียนที่อยู่บ้านตาดฟ้านะครับ โดยมี ผู้ บริหารคนเดียวกันก็คือกระผมนายสมวาทเพียศักดิ์ โรงเรียนบ้านเขาวงนะครับ ถึงแม้ว่าอากาศจะ หนาวเย็น แต่ว่าเราก็ได้รับความอบอุ่นจากคณะที่มาเยือนโดยเฉพาะคณะ ESC 7 ปีนะครับพลังงานพลังชีวิตแล้วก็พลังจิตอาสา เราแสดงความชื่นชมทุกท่านนะครับดู ความ ตั้งใจนะครับดูแววตา ด้วย ขุนเขาที่อบอุ่น นะครับขอให้ทุกท่านได้ อยู่ณสถานภูมิสถานแห่งนี้ด้วยความสุขนะครับมี มิตรไมตรีจิตที่ดีทางโรงเรียนนะครับดำเนินการอย่างไรก็ติดต่อทาง ท่าน โกวิทนะครับโคตรจันทาครับตัวเพื่อนที่เป็นผู้รักษาการผู้อำนวยการ ด้านโยแล้วก็ท่านสันทัศน์มาลัยนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ ดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขนะครับขอเชิญปวงเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชั้นฟ้ามาประสานขอให้ทุกท่านที่มาในวันนี้จงมีความสุขสำราญ
คือการมาครั้งนี้ถือว่าน่าจะเป็นการมาเยี่ยมเยียนที่โรงเรียนตาดฟ้าซะมากกว่าฮะเพราะว่าหลังจากที่ เราเคยมา ดำเนิน กิจกรรมที่นี่ก็หลายปีผ่านมาแล้วฮะก็เลยว่า อยากกลับมาดูสภาพโรงเรียนว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าดูพัฒนาการของ ดูเล้าไก่โรงเห็ดของเราว่า มันเป็นยังไงช่วยกันดูแลนะฮะก็ว่า ขอบพระคุณทางโรงเรียนตากฟ้าดงข้ามที่ เอื้อสถานที่แล้วก็ ให้ความไว้วางใจกับชมรมอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ
เป็นต้นน้ำ จากเล็ก มารวม
รวมใจให้เป็น เราคือพลังงานเพื่อสังคม ขับเคลื่อนไปด้วยกัน ความจริงใจ เพื่อเมืองไทยด้วยความ เคลื่อนไปด้วยกัน ด้วยความจริงใจ เมืองไทยด้วยความดี เคลื่อนไปด้วยกัน ด้วยความจริงใจ เพื่อเมืองไทย ด้วยความดี ขอบคุณครับ